สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาพบกับกี้นะครับเด้อ มื้อนี้ผมก็มาสิดปลากานะครับ เบิ่งครับบรรยากาศเบ็ดเฮาพร้อมแล้ว กุ้งก็พร้อมครับ เบิ่งครับ กุ้งก็มีแต่ตัวงามครับ เบิ่งครับ นี่ครับพอพร้อมแล้วก็ไปเอาเรือนะครับมาครับ นี่ผมก็ทำการใส่เหยื่อกุ้งเรียบร้อย ได้เวลาก็สิลองเบิ่งครับว่าได้บ่บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ผมมาสิดอยู่นี่เป็นแถวๆบ้านปะเหลี่ยมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบิ่งครับมากับอ้ายชายนะครับ บรรยากาศนี่โคตรดีเลยครับครึ้มๆครับ พอลงไปตอดแล้วครับ เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็กินนี่ครับพอลงไปก็กินเลยได้แล้วครับ มาครับปลากาตัวประมาณสามนิ้วครับ อันนี้ก็พี่หนุ่ยครับฝีมือดีเลยครับเบิ่งครับ แต่ละตัวครับก็พอได้ป่นครับเทิงจ่มแหน่ครับเทิงสิดแหน่ครับ นี่ครับบรรยากาศ สวยงามครับบรรยากาศเป็นป่าบัวนะครับ แล้วก็สิได้ปลาเขาเอิ้นว่าปลาสูตรครับ อันนี้ก็อ้ายชายครับ นี่ครับเบิ่งครับทรงผมเลากวนขนาดหมานนะครับปลาบ่สมกับคนเลยครับ พอได้พอได้แล้วเราก็มาปิ้งครับ ปิ้งกับข้าวนะครับ ได้หลายเติบอยู่เดะครับ เบิ่งครับผลงาน ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศโคตรดีครับ ขอบคุณครับ